สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งเนเธอร์แลนด์ค่ะ เจอข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนามาทำเค้กค่ะ ชวนทำเค้กกับพี่น้องใส่ไข่สองใบ ใส่แป้งเค้กนี้สองถ้วยนี้นะคะสองถ้วยนี้ข้าวนอกนาไม่มีสูตรนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่เนย เนยจืดได้นี่เนยแบบไม่ใส่อะไรเลยนะ เนยแบบออร์แกนิกนะคะ พี่น้องแล้วก็ผงฟูห่ออย่างนี้หนึ่งครึ่งห่อค่ะ เพราะว่าข้าวนอกนาทำวันก่อนครึ่งห่อก็ใส่แค่ครึ่งห่อค่ะ ผงฟูค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่นมค่ะ ใส่นมจืดอย่างนี้แก้วนี้หนึ่งค่ะพี่น้องขานี่แหละสูตรของข้าวนอกนาค่ะ นี่แหละทำเค้กกล้วย กล้วยก็สองลูกครึ่งค่ะสองลูกครึ่ง เพราะว่ากล้วยนี้มันสุก แล้วก็มันจะอร่อยกล้วยถ้าทำเค้กกล้วยนะกล้วยต้องสุกจนงอมดำอย่างนี้ค่ะพี่น้องมันถึงจะอร่อย นี่เลยค่ะข้าวนอกนาทำเค้กเดี๋ยวข้าวนอกนาผสมแป้งก่อนนะคะ พี่น้องค่ะผสมแป้งเอาสองถ้วยนี้ค่ะ นมก็แก้วเล็กๆนี้ค่ะ แล้วเนยก็สักแค่นี้ก็พอข้าวนอกนาไม่ต้องใส่เนยเยอะนะคะ เนี่ยแค่เศษ1/3ค่ะ ก็กะเอาอะนะพี่น้องก่อนมาดูกันนะคะ สักครู่ค่ะ ผสมแป้งผสมอะไรเข้ากันก่อนนะคะ พี่น้องขาเมื่อผสมกันลงนมลงไข่ลงไปกล้วยลงไปแล้วก็นั่นกับไม่นั่นกับเครื่องค่ะ ผสมกับเครื่องเลยของข้าวนอกนา So ได้แล้ว stop finish ผสมเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยอร่อยแน่เลยค่ะพี่น้องดูสิคะ เดี๋ยวเราไปเข้าใน oven เท่าไหร่นะ 180 องศาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้องแล้วค่อยมาดูกันนะคะ ค่อยมาดูกันค่ะเค้กกล้วยค่ะของข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะก็ผสมตามที่บอกเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ ผสมเครื่องตามที่บอกเมื่อกี้ไม่มีสูตรค่ะพี่น้องขาของข้าวนอกนาไม่มีสูตรค่ะ ใส่โอเว่นแล้วค่ะพี่น้องขาเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ สัก 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ ดูสิพี่น้องเค้กได้แล้วค่ะ เค้กได้แล้ว 50 นาทีค่ะ 180 องศา เดี๋ยวเอาออกมานะคะ พี่น้องเอาออกมา มาดูกันค่ะ ค่ะพี่น้องขาเค้กเพื่อสุขภาพของข้าวนอกนาค่ะ พี่น้องข้าวนอกนาทำเอง ใส่กล้วย2 ลูกครึ่ง เพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องขาสุกเรียบร้อยแล้ว แต่มันยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ค่ะพี่น้องเด้งดึงเด้งดึงน่าทานมากเลย ลืมบอกพี่น้องว่าเค้กนี้ข้าวนอกนาเค้กกล้วยหอมนี้ทำเพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้องขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า ในกล้วยหอมอะค่ะพี่น้องมันสุกงอมเห็นไหมมันจะหวานอยู่แล้ว ก็เลยไม่ใส่น้ำตาลข้าวนอกนาน่ะ ไม่ชอบกินน้ำตาลค่ะพี่น้องขาก็เลยนี้เลยค่ะพี่น้องอุ้ยอร่อยมากเลย หอมหวนเลยค่ะพี่น้องขาเดี๋ยวชิมดูนะคะ พี่น้องหอมหวนเลย แล้วไม่ใส่น้ำตาลมันออกมันๆแล้วก็มันหวานกับกล้วยอะค่ะพี่น้องขาอร่อย เนี่ยถ้าพี่น้องทำนะเพื่อสุขภาพหรือยังไงนะคะ พี่น้องขาเนี่ยอย่างนี้แหละแต่ข้าวนอกนาน่ะไม่มีสูตรหรอกค่ะพี่น้องทำแค่ กะเอาค่ะกะเอาก็ทำอย่างเงี้ยทำกินเองก็กะเอานั่นแหละค่ะกะเอาเดี๋ยวลองชิมดูนะคะพี่น้องลองชิมดูนะ โอ้ แบบอร่อยสุดๆเลยหอมกล้วยหอมเลยค่ะพี่น้องค่ะ กล้วยหอมมันจะสุกจนงอมอย่างนั้นแหละแล้วมันจะอร่อยค่ะพี่น้อง อีกคำหนึ่ง อร่อยมากๆเลยพรุ่งนี้กินกับกาแฟเลยค่ะพี่น้องกินกับกาแฟเลยพรุ่งนี้ค่ะนี้แหละค่ะพี่น้องเค้กกล้วยหอม ก็ครัวบ้านข้าวนอกนาค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเนี่ยดูไม่ค่อยสวยแต่สีนี้ ในวิดีโอมันจะเข้มนะแต่ตามจริงแล้วมันไม่เข้มนะคะพี่น้องไม่เข้มถึงขนาดนี้นะสีนะคะ นี่แหละค่ะ เค้กกล้วยหอมเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องนั้น ข้าวนอกนาก็ ขอจบคลิปเค้กกล้วยหอมเพื่อสุขภาพเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้กับเป็นกำลังใจกับช่องของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ